น้ำมนต์นิยายเสียงเสนอเรื่อง สายลมรักในรอยทราย ตอนที่ 7 เมื่อเห็นร่างบางเดินผ่านหน้าไป ดวงตาคมกริบก็เจอกับหยาดน้ำตาที่รินไหลจากดวงตาคู่สวย ร่างสูงเดินตามร่างบางมาแทบจะทันที คิ้วหนาขมวดเข้าหากันเล็กน้อย ร่างสูงก้าวเข้ามาในลิฟต์ที่เปิดรออยู่ ดวงตาคู่คมปลายสายตามองหญิงสาวที่ยืนหันหลังให้ ไหล่บางสั่นสะท้าน ชายหนุ่มเก็บสายตากลับมา มือเรียวยื่นไปกดปุ่มลิฟต์ ประตูค่อยๆปิดลง แล้วลิฟต์ก็เคลื่อนตัวไปยังชั้นบน หญิงสาวปลดปล่อยความเสียใจ ความเจ็บปวดทั้งหมด ออกมาพร้อมหยาดน้ำตา เสียงสะอื้นที่เก็บกลั้นเอาไว้ถูกปล่อยออกมาโดยไม่อายใคร ชายหนุ่มได้แต่ยืนนิ่งๆ เมื่อลิฟต์ถึงจุดหมาย มือเรียวของชายหนุ่มก็ยื่นไปกดปุ่มลิฟต์อีกครั้ง คราวนี้ลิฟต์หยุดนิ่งไม่ได้เคลื่อนไปยังชั้นไหนๆ ชายหนุ่มยังคงยืนรอด้วยท่าทีเรียบเฉย ไร้ซึ่งคำพูดใดๆออกมาจากริมฝีปากนะ หลายสิบนาทีผ่านไป เสียงสะอื้นที่แสนเจ็บปวดนั้นก็ค่อยๆเบาบางลง จนกระทั่งเงียบไป เสียงทุ้มของชายหนุ่มก็ดังขึ้น ห้องอยู่ชั้นไหน หญิงสาวที่ได้สติ เช็ดน้ำตาที่แก้มนวลที่เช็ดเท่าไหร่ก็เหมือนว่ามันจะยิ่งไหลออกมา ชายหนุ่มที่หันไปมอง มือเรียวหยิบผ้าเช็ดหน้าสีขาวที่มีลายปักอักษรสีทองยื่นไปทางหญิงสาว หญิงสาวชะงักเมื่อเห็นว่าอะไรอยู่ตรงหน้า ดวงตาคู่สวยที่แดงก่ำพร้อมหยาดน้ำตา เงยหน้าขึ้นไปมองคนที่ยื่นให้ช้าๆ ขี้เหร่จริง เสียงทุ้มพูดขึ้น ดวงตาแดงเรื่อเบิกกว้างรีบหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นมาเช็ดน้ำตาและน้ำมูกทันที ขอบคุณค่ะ เสียงอู้อี้ที่แหบแห้งดังออกมาจากริมฝีปากบาง จากนั้นชายหนุ่มก็เดินออกจากลิฟต์ที่เปิดรออยู่ หญิงสาวมองตามร่างสูงสง่าด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ว่า ตอนนี้ใบหน้าเนียนใสที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตากำลังยกยิ้มอยู่ พลันหัวใจที่หนาวเหน็บและเจ็บปวดก็อบอุ่นขึ้นมา พระพายก็ค่อยเปิดประตูห้องพักอย่างเบามือ เพื่อไม่เป็นการรบกวนอีกคนที่อยู่ร่วมห้องกัน ประตูถูกปิดอย่างเบามืออีกครั้ง แต่เมื่อร่างบางหันกลับมาก็ต้องตกใจ เมื่อเจอกับไคซีที่ยืนกอดอก ดวงตาคู่สวยมีเสน่ห์ของหญิงสาวกำลังจ้องมองเธออยู่ด้วยแววตาที่น่ากลัว ดวงตาคู่สวยกวาดสายตามองร่างบางของคนที่ยืนหลบสายตาเธออยู่ ไคซีถอนหายใจออกมา มานี่สิ ไคซีพูดแล้วเดินนำหญิงสาวไป พระพายมองไคซีแล้วก็เดินตามไปแต่โดยดี ทั้งคู่เดินมาหยุดลงที่โต๊ะรับประทานอาหารขนาดเล็ก บนโต๊ะมีอาหาร3อย่างพร้อมเครื่องดื่มวางอยู่ ไคซีนั่งลงก่อน แล้วตามมาด้วยหญิงสาวที่นั่งลงตรงกันข้ามกับไคซี ดวงตาคู่สวยมองใบหน้าที่เคยเนียนใสแต่บัดนี้กลับดูไม่ได้เอาเสียเลยของเพื่อนสาว ทานสิ ดูจากสภาพแล้วคงไม่ได้ทานอาหารเย็นมาใช่ไหม ไคซีพูดพลางเริ่มทาน พายที่ลืมความเสียใจไปชั่วขณะเพราะความใส่ใจของเพื่อนสาว ขอบใจนะ หญิงสาวพูดขึ้น รีบทานสิ นานไปจะไม่อร่อย ไคซีตอบ หญิงสาวมองอาหารตรงหน้าอย่างไม่รู้สึกอยาก แต่ก็พยายามฝืนตักมาทานได้2-3คำก็วางช้อนลง ไคซีเหลือบตามองหญิงสาวแวบหนึ่ง อิ่มแล้วก็ไปอาบน้ำเสียสิ จะได้นอนกัน รู้ไหมว่านอนดึกแก่เร็ว ไคซีพูดขึ้น เมื่อปลายสายตาไปยังนาฬิกาในห้อง ที่บอกเวลาเที่ยงคืนกว่า หญิงสาวลุกขึ้นทำตามที่ไคซีบอกอย่างว่าง่าย เนื่องด้วยตอนนี้เธออ่อนล้าเต็มที เมื่อหญิงสาวออกมาจากห้องน้ำ คนสวยอย่างไคซีก็ยังไม่หลับ กำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ หญิงสาวทิ้งตัวลงบนที่นอน ผ้าห่มผืนหนาถูกดึงขึ้นมาถึงกลางอก เสียงไคซีวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ หลับซะ มีอะไรค่อยพูดกันพรุ่งนี้ ไคซีพูดขึ้น หญิงสาวยกยิ้มฝืนๆในความสลัวเมื่อไคซีปิดไฟ ดวงตาเรียวสวยยังคงลืมตาอยู่ เหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงทำให้น้ำตาที่แห้งเหือดไปแล้ว ร่วงหล่นลงมาที่หางตาอีกครั้ง ด้านร่างสูงสง่าเดินไปยังห้องพักของตัวเองที่มีผู้ติดตามสนิท3คน ยืนรออยู่หน้าห้องด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ชายหนุ่มเดินเข้าห้องที่ประตูถูกเปิดออกโดยหนึ่งในนั้น แล้วทั้งหมดก็เดินตามเข้ามา ร่างสูงสักของชายหนุ่มถอดเสื้อสูทออก และนั่งลงบนเก้าอี้รับแขกที่หรูหรากว่าห้องไหนๆที่โรงแรมแห่งนี้ ภายในห้องมีแต่ความเงียบ เมื่อคนเป็นนายเหนือหัวไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ชายหนุ่มที่เหลือทั้ง3คนได้แต่ส่งสายตากันไปมา ว่าใครจะเป็นคนที่เริ่มก่อน ร่างสูงที่เห็นทั้งหมดอยู่ในสายตา อยู่ๆก็ลุกขึ้นและเดินเข้าห้องนอนไป ทิ้งให้สามหนุ่มได้แต่มองตาม เอายังไงกันต่อท่านจาฟาน สามหลีพูดขึ้น จาฟานที่ละสายตามาจากคนที่เพิ่งเดินเข้าห้องนอนไป ส่ายหัวน้อยๆและเดินออกจากห้องของผู้เป็นนายไป สองหนุ่มที่ยังยืนงงอยู่รีบเดินตามออกไปทันที ภายในห้องนอนหรูหรา ดวงตาคู่คมสีน้ำตาลอมทองที่ไม่สามารถเดาความคิดได้ ยืนมองท้องฟ้าที่มืดมิด ตัดกับแสงสว่างของแสงไฟในเมืองใหญ่ ร่างสูงที่มีแค่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวติดกาย อวดร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อที่คล้ำแดด ส่งผลให้ร่างสูงทั้งสง่าและน่าเกรงขาม และเซ็กซี่อย่างไร้กาจในเวลาเดียวกัน ร่างสูงละสายตาจากหน้าต่างเดินไปยังห้องแต่งตัว โดยถอดผ้าเช็ดตัวผืนนั้นลงตะกร้าไป แสงแดดส่องสว่างจ้าที่เล็ดลอดมาทางช่องผ้าม่าน เปลือกตาที่บวมเป่งอยู่ก็ค่อยปลือตาขึ้นมา อาการเจ็บตาเกิดขึ้นทันทีพร้อมอาการปวดหัว ทำให้หญิงสาวต้องหลับตาลงอีกครั้ง มือเรียวยกขึ้นนวดระหว่างคิ้วเบาๆเพื่อคลายอาการปวด ลำคอที่รู้สึกแห้งผากทำให้ร่างบางต้องฝืนตัวเองลุกขึ้นเพื่อไปหาน้ำกินที่เคาน์เตอร์ครัวเล็กๆด้านนอก ร่างบางที่ตอนนี้ขอบตาดำคล้ำ เปลือกตาบวมเป่ง แต่ดวงตากลับแดงเรื่ออย่างน่ากลัว ใบหน้าซีดเซียว ผมเผ้ายุ่งเหยิง พร้อมกับการเดินที่สโลสเลจนคนที่เพิ่งกลับเข้าห้องมาจากการออกไปข้างนอกถึงกับชะงักกึก ก่อนที่จะผ่อนลมหายใจออกมาเมื่อเพ่งมองดีๆก็ได้รู้ว่าเป็นคน ไม่ใช่ผีที่ไหน อย่าออกไปไหนในสภาพนี้เชียว ไกซีเอ่ยขึ้นเมื่อวางถุงบางอย่างลงบนโต๊ะทานข้าว ที่มีชามข้าวต้มพร้อมผลไม้และน้ำส้มคั้น วางรอคนทานไว้อยู่แล้ว ด้านหญิงสาวที่ดื่มน้ำเสร็จก็หันมาไคซีทันที ครานี้ไคซีถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างขึ้น เห็นจากด้านหลังก็ว่าแย่แล้ว ไคซีหยุดพูดแค่นั้นและกวักมือเรียกหญิงสาวให้มานั่ง พระพายที่ไม่สบายเนื้อสบายตัว เดินมานั่งลงช้าๆตรงหน้าไคซี ไคซีเลื่อนถุงที่ตัวเองเพิ่งถือเข้ามาไปตรงหน้าหญิงสาว ทานข้าวซะ จะได้ทานยา หญิงสาวที่มองของทั้งหมดบนโต๊ะ น้ำตาที่คิดว่าจะไม่ไหลอีกแล้วก็ไหลลงมาอีกครั้ง ขอบใจมากนะซี หญิงสาวเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ไม่เป็นไร ใครๆก็มีเรื่องทุกข์ใจได้ทั้งนั้น ไคซีพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง พาย ไม่ต้องพูดแล้วทานซะ พายพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเล่าให้เราฟัง ไคซีพูดสวนขึ้น หญิงสาวทานได้มากกว่าเมื่อคืนเพราะความหิว จากนั้นก็ทานยาแล้วกลับไปล้มตัวลงนอนเช่นเดิม โดยมีไคซีเดินมานั่งที่ขอบเตียงของตัวเอง ก่อนที่ยาแก้ไข้จะออกฤทธิ์ พายคบกับรุ่นพี่คนหนึ่งตั้งแต่สมัยเรียน แล้วก็ได้มาทำงานที่เดียวกัน ปีนี้ก็เข้าปีที่7ไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า และเราก็เข้าเบญจเพสพอดี หญิงสาวฝืนหัวเราะออกมาเบาๆ เราสองคนวาดเอาไว้ว่าจะสร้างอนาคตด้วยกัน เริ่มจากซื้อเรือนหอ แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเราตกงาน ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปหางานทำ จนในที่สุด พายก็ได้มาอยู่ที่นี่ พายรู้สึกลึกๆว่าเราสองคนเริ่มที่จะห่างเหินกันมากขึ้น พูดคุยกันน้อยลง ไม่ต้องพูดถึงที่จะได้พบหน้ากัน พายพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ พยายามไม่คิดมากในเรื่องราวที่มันผิดไปจากเดิม แต่ซีรู้อะไรไหมว่าเมื่อวานเราไปเจออะไรมา หญิงสาวเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นพร่า พร้อมน้ำตาที่ไหลลงมาอีกครั้ง โดยมีไคซีนั่งฟังอย่างตั้งใจ เมื่อวานเราไปเจอเขามีอะไรกับผู้หญิงที่เขาบอกเราทุกครั้งว่าเป็นแค่เจ้านาย คราวนี้น้ำเสียงที่เคยสั่นเทากลับกลายเป็นเสียงสะอื้น ไคซีต้องลุกขึ้นมานั่งที่ข้างเตียงหญิงสาวและจับมือเธอเอาไว้ แทนที่เขาจะสำนึกผิด เขากลับเลือกที่จะปกป้องผู้หญิงคนนั้นแล้วไล่พายกลับออกมา คราวนี้เป็นไคซีที่ทนไม่ไหว ดวงตาคู่คมฉายแววอันตรายขึ้นมาทันที พอเถอะพายไม่ต้องเล่าแล้ว ผู้ชายคนนั้นไม่คู่ควรกับคนอย่างพาย ไม่คู่ควรกับความรักและน้ำตาที่กำลังไหลอยู่นี้ ไคซีปลอบพร้อมมือเรียวยกขึ้นเช็ดน้ำตาให้หญิงสาว ซี พักผ่อนเถอะเราจะอยู่ข้างๆตรงนี้ ไคซีพูดพลางจับมือหญิงสาวเอาไว้ แล้วดวงตาเรียวสวยที่พร่างพรมไปด้วยหยาดน้ำตาก็ค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆด้วยฤทธิ์ยาที่กินไป พร้อมเสียงสะอื้นที่ค่อยๆเบาบางลง จนในที่สุดลมหายใจของหญิงสาวก็สม่ำเสมอ ไคซีเช็คดูความเรียบร้อยอีกครั้ง ดวงตาคู่สวยมีประกายพาดผ่านจากนั้นไคซีก็ออกจากห้องไป หญิงสาวสวยสะกดสายตาเดินไปตามทางเดินของโรงแรมไปยังห้องที่คุ้นเคย มือเรียวยกขึ้นเคาะประตูจากนั้นประตูก็ถูกเปิดออกโดยบุคคลที่คุ้นหน้ากันดี หญิงสาวกล่าวทักทายคนที่เปิดประตูให้และเดินตรงไปยังห้องทำงานที่มีร่างสูงของใครคนหนึ่งนั่งรอเธออยู่ พร้อมด้วยประตูที่ปิดตามหลังมา หญิงสาวทำความเคารพบุคคลตรงหน้าด้วยความนอบน้อม ถวายความเคารพนายเหนือหัวฮาริส หญิงสาวเอ่ยขึ้น ชายหนุ่มที่นั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานราคาแพงพยักหน้าลงเล็กน้อย หญิงสาวนั่งลงฝั่งตรงกันข้ามทันที ได้เจอฮาซิบแล้วใช่ไหม เสียงทุ้มกังวานเอ่ยถาม ค่ะ ทุกครั้งที่มาก็ได้เจอกัน หญิงสาวสวยตอบด้วยท่าทีเรียบนิ่งไม่สามารถเดาความคิดได้ แต่กับแววตาที่มีระลอกคลื่นพาดผ่านนั้นไม่ใช่ ซึ่งชายหนุ่มก็สังเกตเห็นมันได้อย่างดี ชายหนุ่มเลือกที่จะมองผ่านไม่อยากก้าวก่าย ทางเดินใครคนนั้นก็ควรเลือกด้วยตัวเอง แล้วคำตอบล่ะ ชายหนุ่มถามขึ้นอีกครั้ง องค์รัชทายาทจะให้คำตอบนายท่านด้วยพระองค์เอง หญิงสาวตอบตามที่ชายหนุ่มอีกคนบอกมา ดูเหมือนว่าจะทะเลทลายไปเรื่อย ได้บอกอย่างที่เราว่าไว้หรือเปล่า ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นเมื่อนึกถึงคำพูดที่ฝากไปให้ใครอีกคน ค่ะ หญิงสาวรับคำ เพราะอย่างนี้สินะถึงยอมมาหาเราถึงที่ ชายหนุ่มพูดพร้อมมีประกายพาดผ่านในแววตาคู่คมที่เหมือนถอดแบบกันมาระหว่างผู้เป็นอากับหลานชาย ริมฝีปากหนาคล้ายยิ้มไม่ยิ้มประดับอยู่บนใบหน้า แล้วทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบ ไคซีคิดว่านายท่านคงหมดธุระแล้วเลยลุกขึ้นทำความเคารพ ในขณะที่หญิงสาวหมุนตัวกำลังจะเดินออกไปนั้น เสียงทุ้มก็เอ่ยถามบางอย่าง คนอื่นๆเป็นยังไงบ้าง หญิงสาวชะงักคิ้วเรียวขมวดเข้าหากัน ก่อนหันหน้ากลับมาหาชายหนุ่มเจ้าของคำถาม สมองของหญิงสาวประมวลผลอย่างรวดเร็วก่อนที่จะตอบอะไรออกไป ทุกคนก็ปกติดีค่ะ ยกเว้นไว้คนหนึ่งไม่สบายนิดหน่อย หญิงสาวตอบไม่เจาะจง ซึ่งชายหนุ่มก็พยักหน้าเบาๆ ไปเถอะ เมื่อได้รับอนุญาต หญิงสาวก็เดินออกมาพร้อมด้วยความสงสัยที่พาดผ่านเข้ามา สงสัยงานนี้เธอต้องไปคุยกับเพื่อนสาวให้เจาะลึกมากกว่านี้เสียแล้ว จวบจนบ่ายคล้อย พระพายก็ลืมตาขึ้นมา อาการไม่สบาย ปวดหัวและปวดตาดูเหมือนว่าจะหายไปแล้ว หญิงสาวพยุงตัวลุกขึ้นนั่ง ดวงตาคู่สวยกวาดสายตามองหาไคซีแต่ก็ไม่เจอ เธอเลยเลือกที่จะเข้าห้องน้ำเพื่อชำระร่างกาย โดยไม่ลืมโทรสั่งอาหารของโรงแรมมาทานที่ห้อง เมื่อได้รับความสดชื่นจากสายน้ำ ความสดชื่นช่วยชำระความอ่อนล้าไปไม่น้อย แต่น่าเสียดายที่มันไม่สามารถชำระความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในหัวใจได้ หญิงสาวแต่งตัวเรียบร้อยออกมาจากห้องน้ำ ก็พอดีกับที่รูมเซอร์วิสมาส่งอาหาร หญิงสาวนั่งมองวิวนอกหน้าต่างสลับกับจานอาหารตรงหน้าไปมา ถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยากทาน แต่ท้องก็ประท้วงด้วยการส่งเสียงดังออกมา หญิงสาวฝืนทานเข้าไปได้เล็กน้อย จากนั้นก็ทานยา และก็ทิ้งร่างลงบนเตียงกว้างอีกครั้ง เมื่อดวงตาเรียวสวยปิดลง ภาพเหตุการณ์ต่างๆตลอดระยะเวลา7 ปีที่ผ่านมา วิ่งเข้ามาในหัวไม่หยุดหย่อน สงสัยเธอต้องทำบุญให้กับตัวเองบ้างแล้ว หญิงสาวรำพึงกับตัวเองเมื่อนึกขึ้นได้ว่าใกล้จะถึงวันเกิดครบ 25 ปีของเธอแล้ว โดยไม่สนใจเสียงเตือนข้อความและสายเรียกเข้าเป็นร้อยสาย ที่มากกว่า 7 ปีที่ผ่านมารวมกันเสียอีก จากเบอร์โทรแค่เพียงเบอร์เดียวเท่านั้น อีกด้านหนึ่งของชายหญิงคู่หนึ่ง เนื่องจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อวาน จากกำหนดการที่ว่าต้องกลับในวันรุ่งขึ้น แต่ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ โดยชายหนุ่มก็ตามใจหญิงสาว เพราะเธอเสียอารมณ์เป็นอย่างมากเพราะเรื่องเมื่อวานนี้ กว่าชายหนุ่มจะปรับความเข้าใจกับเธอได้ ก็ต้องเสียเงินซื้อชุดแพงๆเพื่อเอาใจหญิงสาว ซึ่งมูลค่ามันเกือบจะเท่าเงินเดือนของเขาทั้งเดือนเสียด้วยซ้ำ และเมื่อถึงเวลาต้องเช็คเอาท์ แต่พวกเขาเลือกที่จะอยู่ต่อ ปรากฏว่ามีคนมาเข้าพักต่อจากห้องนั้นแล้ว ทั้งคู่เลยขอเปลี่ยนเป็นห้องอื่น แต่ทว่ากลับได้รับคำตอบว่าทุกห้องเต็มหมด จะว่างอีกทีก็อาทิตย์หน้า หญิงสาวหงุดหงิดเล็กน้อยที่ไม่ได้ดั่งใจ ทั้งคู่เลยออกจากโรงแรมหรูแห่งนั้น แล้วก็ไปโรงแรมที่หรูหราไม่แพ้กันที่อยู่ใกล้ๆ และโรงแรมทุกแห่งที่อยู่บนถนนเส้นนั้น และถนนเส้นอื่นๆที่มีความหรูหราไม่แพ้กัน ต่างก็ได้รับคำตอบเหมือนกันว่าห้องเต็มถึงอาทิตย์หน้าเหมือนกันหมด จะเป็นไปได้ยังไงที่มันเต็มเหมือนกันหมดทุกที่ หญิงสาวขึ้นเสียงใส่ประชาสัมพันธ์ของโรงแรมหรู โรงแรมสุดท้ายในวันนี้ที่ทั้งคู่หามาได้ และยังเป็นโรงแรมระดับ 7 ดาว ต้องขอประทานโทษคุณผู้หญิงด้วยค่ะ พนักงานสาวพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง แต่กลับมีรอยยิ้มการค้าประดับบนใบหน้า นั่นน่ะสิครับ เทศกาลอะไรก็ไม่ใช่ ชายหนุ่มเห็นด้วยกับหญิงสาว ประชาสัมพันธ์ที่ยืนอยู่สองคนหันหน้ามามองกันและหันกลับไปมองชายหนุ่มและหญิงสาวตรงหน้า แต่ถ้าคุณอยากเข้าพักจริงๆ เรามีห้องพิเศษที่เอาไว้ต้อนรับแขกคนสำคัญ แต่ถ้าว่า พนักงานพูดขึ้นดึงความสนใจของชายหนุ่มและหญิงสาวทันที แต่ว่าอะไร หญิงสาวที่ทนความเหนื่อยและเมื่อยล้าที่ต้องนั่งรถหาโรงแรมมาทั้งวันพูดสวนขึ้นมา พนักงานคนนั้นกวาดสายตามองคนทั้งคู่รอบหนึ่งและยกยิ้มมุมปากเบาๆ แต่ว่าห้อง VIP สวีทของเรานั้น ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดหน่อย พนักงานบอก เท่าไหร่ครับ กริดถาม มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ฉันจะอยู่ห้องนี้ เช็คอินเดี๋ยวนี้เลย มาริสาพูดขึ้นโดยไม่ฟังในสิ่งที่ชายหนุ่มกำลังถาม ได้ค่ะคุณผู้หญิง ไม่ทราบว่าต้องการพักกี่คืนคะ พนักงานยิ้มรับ 7 คืน ได้ยินดังนั้นพนักงานก็ยื่นเอกสารพร้อมรายละเอียดให้หญิงสาวลงชื่อทันที คุณสา ผมว่าเราถามเขาให้ละเอียดก่อนไม่ดีกว่าหรือครับ ชายหนุ่มค้านเมื่อเห็นว่าหญิงสาวจะเซ็นเอกสารโดยแม้แต่จะชายตามองรายละเอียดในเอกสารนั้นเลย คุณคิดว่าสาไม่มีปัญญาจ่ายหรือคะ ไม่ต้องกลัว สาไม่ให้คุณจ่ายหรอกค่ะ หญิงสาวพูดออกมาด้วยความไม่สบอารมณ์ ไม่ทราบว่าจะชำระค่าห้องพักเป็นแบบไหนคะ พนักงานถาม หญิงสาวยื่นบัตรสีดำไปให้ทันที เสียงรูดบัตรในเครื่องสำเร็จและพนักงานก็ยื่นบัตรคืนให้หญิงสาว ทั้งหมด 350,000 เหรียญนะคะ นี่ค่ะกุญแจ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ พนักงานพูดด้วยรอยยิ้มกว้าง แต่ตอนนี้ชายหญิงคู่นั้นนิ่งค้างไปแล้ว คุณว่าไงนะครับเมื่อกี้ ชายหนุ่มถามซ้ำเพื่อความแน่ใจเมื่อได้ยินราคา เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะ มาริสาถามทั้งที่ตอนนี้ดวงตาเบิกกว้างกับราคาที่ได้ยินมา 350,000 เหรียญค่ะ พนักงานตอบอย่างสุภาพ หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่นอยากจะกรีดร้องออกมาดังๆ กับราคาห้องพักในเวลา 7 วัน ที่ตีเป็นเงินไทยได้ 10,500,000 บาท จำนวนเงินนั้น เธอสามารถใช้ชีวิตสบายๆได้เป็นเดือนๆ หญิงสาวได้แต่รับกุญแจมาอย่างกระแทกกระทั้น ทิ้งข้าวของมากมายให้พนักงานของโรงแรมเข็นตามหลังมา โดยมีกริดเดินตามหลังมาติดๆ เมื่อเข้ามาในลิฟต์หญิงสาวก็โวยวายทันที นี่มันบ้าอะไรกัน ทำไมสาต้องมาเสียเงินมากมายกับอีแค่ห้องพักห้องหนึ่งด้วย หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงโกรธ ชายหนุ่มได้แต่มองแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา เขาก็อดที่จะตะลึงกับจำนวนเงินมากมายที่ถูกจ่ายออกไปเป็นค่าห้องพักไม่ได้ และอย่างนี้สาจะเอาเงินที่ไหนไปช้อปปิ้งตามที่สา plan เอาไว้ หญิงสาวยังโวยวายไม่หยุด สายตาไม่ยอมใครตวัดมามองชายหนุ่มที่ยืนเงียบอยู่ ไม่รู้ล่ะ คุณจะต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าช้อปปิ้งของสาทั้งหมด รวมทั้งค่ากินค่าเที่ยวตลอด7 วันนี้ด้วย หญิงสาวหันมาพูดกับชายหนุ่มจบ ประตูลิฟต์ก็ถูกเปิดออก หญิงสาวเดินออกไปทันที ทิ้งให้ชายหนุ่มยืนอึ้งกับคำพูดของหญิงสาว เดี๋ยวก่อนครับสา เมื่อกี้คุณพูดเล่นใช่ไหม ชายหนุ่มที่เดินมาทันหญิงสาวหน้าประตูห้องถามด้วยใบหน้าที่จิตจะซีดเล็กน้อย คนอย่างมาริสาไม่เคยพูดเล่น หญิงสาวตอบและไขกุญแจเข้าห้องไป สายตาคมของชายหนุ่มมองตามร่างบางที่เดินเข้าห้องไปด้วยแววตาที่สับสน ภายในห้องทำงานของห้องพักโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ในห้องของบุคคลที่เป็นเจ้าของห้องก็ดังขึ้น ในขณะที่เขากำลังนั่งคุยกับผู้ชายอีกคนที่มีดวงตาสีเดียวกัน แต่อายุน้อยกว่า ท่านครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ เสียงปลายสายเอ่ยรายงานด้วยความยำเกรง ดี เสียงทุ้มตอบสั้นๆและกดวางสายไป แววตาที่เรียบนิ่งมีประกายพาดผ่านและหายไปอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มหันมายังคู่สนทนาก็ต้องพบกับสายตาคมที่มองเขานิ่ง เหมือนกำลังคิดอะไรที่ไม่เข้าท่าบางอย่างอยู่ ทำไมผมรู้สึกว่าเมื่อกี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ เสียงบ่นพึมพำที่ตั้งใจให้คนอายุมากกว่าได้ยิน แต่คนที่ได้ยินกลับไม่ใส่ใจ อาใช้ให้ใครทำอะไรหรือเปล่าครับ ดวงตาคู่คมสีน้ำตาลอมทองเอ่ยถามขึ้น ดวงตาของชายหนุ่มอายุน้อยกว่าหรี่ตามองคนที่เขาเรียกว่าอาอย่างจ้องจับผิด เรื่องไคซีไปถึงไหนแล้ว จู่ๆเสียงทุ้มของคนที่ถูกเรียกว่าอาก็เอ่ยขึ้น ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องที่พูดคุยค้างกันไว้เมื่อสักครู่สักนิดเดียว ซึ่งคนที่ถูกถามกลับถึงกับชะงัก เมื่อนึกถึงคนที่ถูกถามถึง ชายหนุ่มกระเอมในลำคอเล็กน้อยรีบหลบสายตาจากดวงตาคู่คมสีเดียวกันนั้นทันที ก็ดีครับ ชายหนุ่มอายุน้อยกว่าที่ชื่อฮาซิบตอบ แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าแกเปลี่ยนคู่ควงไปเรื่อย ชายหนุ่มถามเสียงเรียบ โธ่อาครับ ผมกับเธอยังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย ผมก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกไม่ใช่หรือครับ คำตอบของฮาซิบเล่นเอาบรรยากาศในห้องลดฮวบลงทันที ฉันแค่ทำตามที่เคยรับปากกับท่านพี่เอาไว้ก็แค่นั้น ถ้าเธอสองคนไปกันไม่ได้จริงๆ อาก็พร้อมที่จะรับฟังไม่ว่าจะเป็นเธอหรือไคซี ทุกคนมีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง แต่อย่ารั้งคนอื่นเอาไว้เพียงแค่ว่าเขารักเรามากกว่าใคร หรือเธอยังไม่เจอใครที่ถูกใจหรือดีกว่า มันดูไม่ยุติธรรมกับไคซีเท่าไหร่ ชายหนุ่มพูดเตือนสติหลานชายที่ทำตัวไม่สมกับการเป็นคู่หมั้นแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะรู้กันเป็นการภายใน และเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่สัญญาปากเปล่ากันเอาไว้ แต่ก็ยังเว้นช่องว่างเอาไว้ให้หนุ่มสาวได้ทำตามหัวใจตัวเอง เลือกคู่ชีวิตให้ตัวเองเมื่อถึงเวลานั้น และดูเหมือนว่า คนที่จริงจังกับคำสัญญานั้นจะเป็นฝ่ายหญิงเสียคนเดียว ฮาซิบที่ได้ฟังผู้เป็นอาพูดก็ชะงักเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เอ่ยตอบอะไร ความรู้สึกมันบังคับกันได้ซะที่ไหน ชายหนุ่มบ่นในใจ เอาน่า ผมรับรองว่าหลานสะใภ้ของอาในอนาคตต้องถูกใจแน่นอน ฮาซิบรับปาก เครื่องออกมะรืนนี้2 ทุ่ม จู่ๆคนที่ถูกเรียกว่าอาก็เอ่ยขึ้นอีกครั้ง โธ่อาฮาริสครับ ฮาซิบอดครวญ กลับไปได้แล้ว ฮาริสนอกจากไม่รับฟังแล้วยังไล่หลานชายที่มีตำแหน่งถึงองค์รัชทายาทแห่งบิดูซานออกจากห้องทำงานไป ซึ่งชายหนุ่มเองก็ยอมออกไปแต่โดยดี ร่างหนาที่อยู่ในลิฟต์เมื่อคุยกับผู้เป็นอาเสร็จก็ดึกดื่นพอดี ประตูลิฟต์ได้เปิดออกที่ชั้นหนึ่งของห้องพัก หญิงสาวหน้าตาสวยหวาน ผิวขาวละเอียดที่ตัดสีของเดรสสั้นเกาะอกสีดำสนิท รีบก้าวเข้ามาในลิฟต์และยืนอยู่ด้านหน้าของชายหนุ่ม ผมที่ถูกรวบเอาไว้ด้านบนเผยให้เห็นลำคอระหงขาวผ่อง กลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่ออกมาจากร่างบาง มันช่างยั่วยวนความรู้สึกนักล่าของเขาให้ตื่นขึ้นมา กลิ่นน้ำหอมนี้คุ้นๆนะครับ ไม่ทราบว่ากลิ่น ชายหนุ่มชวนหญิงสาวสวยด้านหน้าคุย ซึ่งก็ได้ผล ใบหน้าสวยหวานหันมาส่งยิ้มให้เขาทันที คุณรู้จักหรือคะ ดวงตาคู่สวยจ้องมองมายังเขาด้วยดวงตาพราวระยับ แก้มขาวผ่องขึ้นสีระเรื่อทันทีเมื่อสบสายตากัน ในจังหวะนั้นเองประตูลิฟต์ก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง พร้อมด้วยครอบครัวหนึ่งที่มีกันหลายคนเดินเข้ามาในลิฟต์ ร่างบางถอยหลังให้พื้นที่แก่คนที่เข้ามาใหม่จนเสียหลัก แผ่นหลังบางปะทะเข้ากับอกกว้างของชายหนุ่ม พร้อมด้วยวงแขนแกร่งที่ยกขึ้นมาโอบเอวคอดเอาไว้ ไม่ให้เธอล้มลง หญิงสาวทรงตัวได้เป็นปกติแล้วแต่ชายหนุ่มกลับไม่ยอมคลายวงแขนออก ขอบคุณค่ะ เสียงขอบคุณเบาๆดังขึ้นจากริมฝีปากบาง ที่ตอนนี้ทั้งใบหูและลำคอแดงไปหมดแล้วด้วยความเขินอาย ชายหนุ่มยกยิ้มขึ้นทันทีด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ แต่วงแขนที่รวบเอวบางเอาไว้กลับไม่ได้คลายออก จนกระทั่งถึงชั้นล่าง ทุกคนต่างทยอยออกซึ่งหญิงสาวเมื่อได้รับอิสระก็หันไปมองชายหนุ่มอีกครั้ง ทั้งสองเดินออกมามาหยุดยืนอยู่ที่หน้าโรงแรม ขอบคุณอีกครั้งนะคะ รังเกียจหรือเปล่า ถ้านิดจะเลี้ยงเครื่องดื่มคุณเป็นการตอบแทน หญิงสาวเอ่ยขึ้น สำหรับคนสวยอย่างคุณผมยินดี ชายหนุ่มตอบ พร้อมกวาดสายตามองร่างบางตรงหน้าที่อวบอิ่มเป็นในทุกสัดส่วน คุณพอแนะนำได้หรือเปล่าคะ คือว่านิดเพิ่งมาที่นี่ไม่กี่ครั้งเอง หญิงสาวบอก เมื่อทั้งคู่ขึ้นมานั่งในรถของโรงแรมที่มีให้เช่าเพื่อบริการแขกที่เข้ามาพัก เรียกผมว่าฮาซิบก็ได้ครับ มีที่หนึ่งที่คุณต้องชอบ ชายหนุ่มตอบ ตายจริง นิดนี้เสียมารยาทจริงๆเลย นิสรินค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก หญิงสาวพูดพลางยื่นมือเรียวไปทางชายหนุ่ม ซึ่งชายหนุ่มก็ยื่นมือมาจับมือเรียวที่นุ่มนิ่มนั้นทันทีเช่นกัน จบตอนที่ 7 ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ